สุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy Birthday ถึงแม้ฉันไม่มีของขวัญแต่เพลงนี้เป็นของเธอเอง ขอให้ได้ทุกอย่างที่ฝัน ให้ได้ในสิ่งที่หวัง เวลาจะไม่เหลือใคร เธอรู้ไว้ว่ายังมีฉัน สุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy Birthday ถึงแม้ฉันไม่มีของขวัญแต่เพลงนี้เป็นของเธอเอง ขอให้ได้ทุกสิ่งที่ฝัน ให้ได้ในสิ่งที่หวัง เวลาเธอไม่เลือกใคร เธอรู้ไว้ว่ายังมีฉัน ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ เรื่องร้ายๆให้หายไป และฉันจะอยู่ตรงนี้จนไม่มีลมหายใจ อยากได้อะไรก็ขอ ให้เธอสมปรารถนา ให้เธอมีความสุขก็พอ ถ้าเธอรอจะรีบไปหา สุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy Birthday ถึงแม้ฉันไม่มีของขวัญแต่เพลงนี้เป็นของเธอเอง ขอให้ได้ทุกอย่างที่ฝัน ให้ได้ในสิ่งที่หวัง เวลาเธอไม่เลือกใคร เธอรู้ไว้ว่ายังมีฉัน สุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy Birthday ถึงแม้ฉันไม่มีของขวัญแต่เพลงนี้เป็นของเธอเอง ขอให้ได้ทุกอย่างที่ฝัน ให้ได้ในสิ่งที่หวัง เวลาเธอไม่เลือกใคร เธอรู้ไว้ว่ายังมีฉัน สุขสันต์วันเกิดนะครับอ้วน โตขึ้นอีกปีแล้วนะครับ เดี๋ยววันศุกร์นี้เขาจะกลับไปกินเค้กด้วย